ว่าเมื่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ทาทรงเด็จประทับยับยั้งสํารานอิติยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเทตวันมหาวิหารในครั้งนั้นพระองค์ทรงปรารบเศรษฐีที่ว่าอบุตะกะหมายความว่าเศรษฐีผู้ไม่มีบุตรจึงได้จัดประธรรมเทศนาวา่าหันนันติโลพา ผมมีทางเป็นต้นความมีอยู่ว่าเมื่อพระเจ้าประสเสนาธิโกศลทรงสะดับการทำการละโคเศษถีนั้นแล้วคือเศษถีนั้นตายยึงตรัสถามว่าทรัพสมบัติของบุคคลที่ไร้บุตรจะพึงตกแก่ใครเมื่อทราบข่าวาะบรรดาหมาย้าราจบริพารอย่างายผู้นี้ใช้คดี ว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องถึงกับราชาจึงได้นห้นำจึงให้นำทรัพย์มาจากเรงของเศรษฐีนั้นมาสู่ราชตระกูลใช้เวลาขนอยู่ถึง,จง,เ,งเ,เจ็ดวันแล้วจึงได้เสด็จไปสู่สำนักพระองค์สมเด็จพระผูมีพระภาเจ้าเมื่อเข้าไปเฝ้าแล้วสมเด็จอมตดีแก้วจัดว่าขอเชิญพระมาหาบาพิตรรองทรงเสด็จมา ที่นี่เพราะเหตุอันใดห,หนอเพราเวลานี้มันนี้มาแต่ยังมันรองยินได้กราบทูลว่าข้า,รพ,าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้ามีสาวดีผู้เป็นเศรษฐีในกรุงพาราณสีนี้ทํากาละเกิดตายเสร็จแล้วข้าพระพุทธเจ้านำทรัพย์สมบัติซึ่งเศรษฐีนั้นเป็นคนไร้บุตรไภายในภายในพระราชสำนัก เมื่อเสร็จแล้วยังกลับยังมาเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้ามีเรื่องทั้งปวงซึ่งตามในที่มีมาในพระสูตรทั้งหลายแล้วนั้นมีอยู่ว่าเมื่อพระราชากราบทูลข้อความนี้แล้วไม้ยินว่าเศรษจีนั้นเมื่อเขานำพาาชนะอันมีรถเลิศต่างๆเข้าไปให้ได้ถาทอง เพื่อเศรษฐีนี่มีสตังมากเขาใช้ถาดทองเป็นเครื่องรองรับอาหารถ้าเศรษีนั่นก็กล่าวว่าพวกมนุษย์ย่อมกินโภชนะอย่างาเป็นเช่นนี้ได้หรือนีม่มนุษย์เเขาไม่กินกันอย่างนี้พวกเจ้าทําการเยอะเยะ้ยเราไรยังไงเดี๋ยนี้นี่มันเป็นกฎขั้งกรรม เวลาเขานำอาหารดีๆใส่ถาดตรงกลางไปให้แกก็หาว่าเขาเยอะเยะ้ยเมื่อเขาเข้าไปตั้งไว้ในที่ใกล้ของแกแกก็ไล่ทุบไล่ตีคนทั้งห i, ลายเหล่านั้นด้วยก้อนดินบ้างได้ถอนไม้บ้างเป็นตนไล่คนทั้งห i, ลายเหล่านั้นให้หนีไปนี่เวลาเ,เวลาที่แกจะบริโภคอาหารแกก็ไม่กินข้าวดีๆ แก่กินปลายข้าวไอ้ปลายข้าวละเอียดๆแต่เรามีมีน้ำผักดองเป็นกับนี่เป็นเรื่องราวที่แปลกขบันดาคนที่เป็นสตีเขาไม่จะกินของดีกันเวลานี้ขอบันดาสฐีทั้งหลายกินอาหารในบ้านไม่พออร่อยก็ต้องไปกินอาหารนอกบ้านที่มันมีราคาแพงกว่าจิงยโก้จิงยเกหรือว,ว่าบรรดาเสฐีทั้งหลายเหล่านั้น ในสมัยนั้นเวลาเขาจะกินกันเขากินข้าวมาทุกปญายิาที่เป็นของที่มีรถเลิศพัจนณะที่ใส่ก็เป็นพัจนณะทองคําแต่ว่าเศรษฐีคนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเขาถาดทองคําไปให้ใส่ของอาหารดีๆไปให้แกไล่ตีเขาแต่ก็กลับกินข้าวปลายข้าวกับน้ําผักดองเป็นอาหาร ือตามบาลีต่างกล่าวไว้ว่านี่จึงเป็นโภชนะที่มนุษย์จะบอกว่าไอ้นี่สิปลายข้าวนี่กับน้ำผักดองนี่มันจึงเป็นอาหารที่มนุษย์ควรจะกินมนุษย์อะไรกินของยิ่งไปกว่านี้มันไม่ใช่มนุษย์จะว่าอย่างนั้นนี่เป็นเรื่องของแกไปที่เรื่องอาตมาเมื่อเขาเข้าไปตั้งผ้าคือเอาผ้าเข้าไปให้ก็ดีเอายานพาหนะเข้าไปให้ก็ดี เอาร่มหรือว่ารองเท้าที่น่าใช้เอาไปให้ก็ดีแกก็ไล่ตีพวกนั้นเพราะว่าเออแกก็ไล่ตีคนพวกนั้นได้ก้อนดินบ้างก้อนหินบ้างไม้บ้างไล่คว้างไล่ตีให้หนีไปนเวลาที่แกนุ่งผ้าแทนที่ยนุ่งผ้าดีๆกับนุ่งผ้าป่านที่ไม่เนื้อเร็ว เวลาที่จะใช่ร่มก็ใบไ,ไม้มาทำร่มเอาใบไม้เอากิ่งไม้มาถือไว้ทำร่มเวลาจะไปไหนรถดีๆรถใหญ่ๆรถสวยๆจะไปนั่งก็นั่งรถเก่าๆก,ก็ยังดียังนั่งรถ <c oughs> เพราะว่าเป็นเศรษฐีจำจะต้องมีรถแต่ก็มีรถเก่าๆไอความจริงคนเล่นของเก่านี่ก็ดีเหมือนกันองสมเดชสภเกาวันเดริทรงตรัฐ เร่าบุพกรรมของอัุตะกเศรษิีนั้นว่าพระมหาบอปิดเรื่องเคยมีมาแล้วคือกาบดีผู้เป็นสิทษฐ์นั้นต้อนรับพระไปรกีกับพระเจ้ามีนามว่าตาครรสิทธี์ด้วยบินนบาบเตื้อหารแล้วกล่าวว่าท่าน ท่านทั้งหลายจงให้บินาบาตเกืออาหารแก่สมณะเมื่อแกสั่งอย่างนี้แล้วก็ลูกจากอาสนะแล้วก็หลีกไปนี่ต่อมาได้ยินข่าวว่าเมื่อเศรษฐีนั้นเป็นพวกไม่มีศรัทธาอยู่แล้วก็แกก็เป็นคนโง่เขลาเมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้วก็หลีกไปบรรดาบุตรคนดีพัญญาก็ดีเขาก็เขามีศรัทธามีความเลื่อมใสในพระบจัจเจกพระเจ้า เธอคิดว่านี่เป็นการนานแล้วหนอเราจรึงได้ยินคำว่าจงให้จากปากคำของเศรษฐีนี้เพราะปกติตาคนนี้แกไม่เคยยอมให้อะไรเลยญาติแกจ,จนคนจะตายมาขอแกไม่เคยให้คำว่าให้ไม่มีคราวนี้มีคำว่าจงให้ <c oughs> ฉะนั้นความดีใจของพวกเขาจึงเกิดขึ้นสำหรับบทปัญญา วันนั้นมีความเต็มตื้นพระทุกข์ีติจึงตั้งใจไว้ว่าจะถวายอาหารเป็นลำบากแก่พระบเจีพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดที่เพิ่งมีในวันนั้นเขาั้งหลายเหล่านั้นยังรับบาตรของพระบาจีพระพุทธเจ้าเข้ามาแล้วก็ได้ถวายเป็นบากมีอาหารอันมีรับรสเลิศมีความประณีตอย่างยิ่งให้เต็มบาตร แล้วก็ถว,วาหพระบาจเจพระเจ้าไปฝ่ายท่านเศรษฐีนั่งกลับมาแล้วเห็นพระบาจเจพระเจ้านั้นยังถามว่านี่สมณนะท่นานได้อะไรมาบ้างเมื่อถามพระบาจเจพระเจ้าแล้วก็จับบาดจับบ่ายคำพระบาจเจรพระตเจ้าเปิดฝาบาดมองดูเห็นอาหารในบาดมีรถมีเป็นอาหารปลาเนื เป็นของดีเป็นกรณีพิเศษก็มีความเดือดร้อนในใจยังไ่คิดว่าเอ๊ะเจ้าพวกทาสหรือกรรมกรของเรานี่ยนะถ้ามันจะกินของดีดอย่างนี้ยังดีกว่าพระพราะว่าเจ้าพวกท่านหรือกรรมกรพวกเราของเรานี่ยกินแล้วมันก็ยังทํางานทําการให้แกเรา องค์นี้จว่าพระองค์นี้จะกินแล้วจะทาอะไรบ้างพระองค์นี้จะกินแล้วจะ,จะนอนนอนหลับนอนหลับืนอนบ่อมาก็บ,บินาบาัดมาขอข้าวชาวบ้านกินเพราะฉะนั้นการให้อาหารอย่างนี้กับ,รบพระประเภทนี้เราก็ชี้หายแน่ถ้าคิดอย่างนั้นพามมารีนกล่าวว่าอันหนึ่งเมื่อท่านเศรษฐีนั้นลง ตอนนี้เนี่ยเป็นกรรมนหนึ่งที่เขาต้องกินอาหารเร็วๆท่านบอกว่าเศรษฐีคนนั้นฆ่าบุตรน้อยคนหนึ่งของพี่ชายจากชีวิตในภาษาบาลีท่านเรียกว่าปลงคอยแทนทรัพย์สมบัติได้ยินว่าเด็กคนนั้นเมื่อเวลาที่พ่อตายแล้วก็เวลาที่จะไปไหนก็ไปไหนกัไไนกบอาไปไหนก็ไปกับคุณอาด้วยคุณอาก็จับมือ แกก็จ,จับนิ้วมือของท่านมหาเศรษฐีผู้เป็นอาเที่ยวไปเดินไปไหนก็ไปด้วยบัลีตั๋วเที่ยวไปเมื่อเวลาไปแต่ไหนก็พูดว่านี่ยานนี้นะที่เรานั่งมาเนี่ยตัวรถเนี่ยเป็นรถของบินดาของฉันโคตัวนี้ที่ที่ลากรถก็เป็นโคของบินดาของฉัน อะไรก็ตามในบ้านเด็กเห็นเขาบอกว่านี่ก็ของพ่อของฉันนี่ก็ของพ่อของฉันไอ้นั่นก็ของพ่อของฉันก็สร้างความเจ็บใจแกท่านมหาเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีก็คิดว่าบัตรนี้เจ้าเด็กคนนี้มันยังเป็นเด็กก่อนยังกล่าวว่าอย่างนี้ถ้าในการต่อไปเด็กนี้เมื่อโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วใครจะรักษาพวกกระสัตทั้งหลายในเรือนนี้ได้ มันก็ยาวหมดไม่ได้การไอเจ้าเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้ต้องฆ่ามันเสียจึงน้าเด็กคนนั้นไปนสู่ป่าแล้วก็จับที่คอบีบคอมันก็บีบหัวมันใช่ไหมอย่างนั้นจับบีบคอให้เด็กเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ที่กอไม้แห่งหนึง่งเป็นอันว่าไอ้กรรมนี่แหละนี่เป็นเหตุให้เป็นบุพกรรมของท่านมหาเศรษฐีนั้น ต่อมาท่านกล่าวว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จาแต่งคำนี้ว่าถ้ามาหาบกทิดด้วยผลแห่งกรรมที่กาบดีคือเศรษฐีผู้นั้นต้อนรับพระบเจกับพระเดจจาวินนามว่าตาคารสิกขีด้วยบินลบ,บากนั้นแหลเศรษฐีนั้นยิงเข้าถึงสู่สุคติคือโลกสวรรค์เจ็ดครั้ง อความจริงเพราะเขาถวายสั่งให้ถวายอาหารแก่พระบัจจีพระพทธเจ้าเขาก็เลยมีโอกาสเป็นไปเกิดเป็นเทวดาเจ็ดครั้งน่า,นาคิดบุญกับบาปนี่มันแยกกันบรรดาทาั้งพุทธบริษัท้เวลาที่ทําบุญแล้วก็นึกไปด้วยถ้ามาเกิดกรรมอะไรไม่ดีเข้ามาในปัจจุบันก็นึกถึงบาปบ้างดูตัวอย่างเศรษฐีคนนี้เป็นสําคัญแต่กล่าต่อว,ว่าได้ผลที่เหลือแห่งกรรมนั่นแหละ เศรษฐีจึงครองความเป็นเศรษฐีอยู่ในกรุงพาราลัยสีนี่ทึ้งเจ็ดครั้งหมายความว่าบ,บุญที่ถวายแก่พระบาจีร์พุทไเจจาวอย่างประเภทตั้งใจสัง่งแต่มาทีหลังไม่เต็มใจให้แต่ก็ให้ไปแล้วก็มีใจประนามในพระบาจีร์พุทธเจจานั้นแม้แต่บ,บุญหมาท่านใน้จะวันเลวก็ไม่ใช่เจะว่าดีก็ไม่เชื่อตอนต้นดีตอนหลังเลวบันดาลให้ท่านเป็นเทวดาทึ้งเจ็ดคน แล้วก็เสกกรรมความดีนั้นบันดาลให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีในกรุงพาราณสีทึงเจ็ครั้งองค์สมเด็จสมหาพระผู้มีพระภาคเา,าตรัสไปว่าต่อไปว่าพระมหาบพิษด้วยผลแห่งกรรมที่สหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นให้ทานแล้วมีความเดือดร้อนในภายหลังว่าโคท่านหรือกรรมกรพึงบริโภคอาหารอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าพระกินแล้วนอนรานนั้นกินแล้วทํางานให้เราจิตของท่งานมหาเศรษฐีนั้นจึงไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารอย่างดีหรืออย่างฟุ่มเฟือยเมื่อให้แล้วมีอารมณ์ขี้เหนียวจึงไม่ต้องการอาหารดีไม่ต้องการอาหารฟุ่มเฟือยไม่ต้องการภาชนะกโกเก แล้วจิตของท่านมหาเศรษฐีนั้นไม่น้อมไปเพื่อการใช้สอยผ้าอย่างฟุ่มเฟือยคือไม่ใช่ของดีแล้วก็ไม่น้อมไปเพื่อจะใช้สอยอยานพาหนะที่ฟุ่มเฟือยคือใช้รถดีๆไม่ชอบแล้วก็ไม่น้อมไปเพื่อรบริโภคกรรมคุณห้าอันดียิ่งหมายความว่าไม่จะโชูไม่แต่งตัวกโกเก๋ก็เลยไม่จะโชู์ด้วยมันก็ดีเหมือนกัน องสมเด็จพระรัชกาลตรัสต,ต่อไปว่าพระมาหาบพิตรได้ผลเรื่องกรรมที่กาบดีเศรษฐีนั้นฆ่าแล้วซึ่งอมบของพี่ชายซึ่งเป็นเด็กน้อยจะเป็นลูกของพี่ชายนั่นจากชีวิตเพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติคือมีความโลภในทรัพย์สมบัติคิดว่าเจ้าเด็กนี้มันโตขึ้นมามันก็จะยึดทรัพย์สมบัติของมัน ไอ้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้นั้นที่เราครองอยู่มันก็จะประกาศว่านี่ทรัพย์พ่อของฉันนี่ทรัพย์พ่อของฉันเราก็จะได้ความละอายใจะจฉะนั้นใจจึงฆ่าเด็กน้อยในเชตายเศรษฐีนั้นเพราะฆ่าเด็กนั้นจึงต้องไม่แล้วในนรกเพราะนั้นมากขึ้นเวลาถึงร้อยปีโอ้โหร้อยปีนรกเป็นมนต้องหน่ายคิดสิ กนรกทั้นไหนกันนี่นะทาไมบอกเสร็จด,ด้วยถ้าลงแนเวกีมหานรกก็ต้องผิดอย่างสัญชีพรนนรกมีอายุเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีที่คมที่หนึ่งถ้าลงนรกคมนี้ก็แย่แต่ถ้าตกนรกคมที่สองที่สามก็คูณในสองเลยไปถ้านารกคมที่เจ็ดก็ต้องมีอายุครึ่งกับ อรนรกขุมที่แปดเคอเวจีมหานรกก็มีอายุหนึ่งขับนี่แกจะลงขุมไหนก็ตามที่มันก็แย่ร้อยปีนรกก็ต้องคิดดูเฉพาะสันติพนรกที่มีอายุน้อยที่สุดก็มีอายุตั้งเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันสามสิบวันที่นั่นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีโดยเขาวันเดียวในสันติพนรกก็แย่นี่แกล่อเขาร้อยปี เป็นนั้นท่านบอกว่าจึงไม่แล้วในโรกสิ้นปีเป็นมากสิ้นร้อยปีท่านบอกว่าสิ้นร้อยปีเป็นมากแต่มันเท่าไหร่เลยลูกแล้วก็สิ้นพันปีเป็นมากสิ้นแสนปีเป็นมากโอ้โห,โห,โหนี่ไม่แค่ร้อยปีอย่างเดียวสิ้นร้อยปีก็ไหลหนสิ้นพันปีนรกนะร้อยปีนรกก็ไหลหนสิ้นพันปีนรกก็ไหลหุน สิ้นแสนปีนโกกันหลายหนเป็นนั้นมากทนทั้งหลายก็ยังทรัพย์สมบัติที่ไร้บุตรครั้งที่เจ็ดนี้ให้เข้าสู่ในพระราชาใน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 พระคลังของหลวงในผลนั้นเหลืออยู่แห่งกรรมนั่นแหละนี่พระมหาบอกพิษอันหนึ่งบุญเก่าของข้าบอดีเศรษฐีนี้หมดสิ้นแล้วคือแค่ทำบุญหนเดียว แกไม่ได้ทําต่อไปเพราะการให้คานั้นไม่ใช่ให้เป็นสังฆทานให้ทานเป็นปาฏิบุคคสิสทานสําหรับสังฆทานองค์สมเด็จพระวิชิตามารกล่าวว่าคนพูดนั้นแม้จะเข้านิพพานบุญน,นั้นยังเหลือนี่เป็นอนันว่าเขาให้ทานแก่พรบะบาเจกพระพุทธเจ้าก็หมายถึงว่าความเป็นพระอรหันแต่ว่ามีคุณธรรมมีผลมากกว่าอาักสาวกรองมาจากพระพุทธเจ้า ให้ครั้งเดียวเป็นผลให้เกิดเป็นเทวดาเจ็ดนเป็นมหาเศรษฐีเจ็ดคนแต่ผลใน่การเสียดายในทรัพย์ก็เลยกลายเป็นคนไม่ต้องการของดีผลใหการฆ่าบุตรชายของพี่ชายนี้เพื่อจะแย่งทรัพย์ก็ต้องตกนรกครั้งละร้อยปีนรกหลายครั้งพันปีนรกหลายครั้งแสนปีนรกหลายครั้งสบาย ท่า,านทั้งหลายฟังแล้วก็จำไปด้วยเวลานี้ชอบอย่างทรัพย์อย่างสิกันมากไอ้ด่างทรัพย์สินทำให้พี่น้องแตกเ้่ากันค้องร้องกันเพื่อแต่ความสามัคคีเพราะทรัพย์ศิสินนี่มีเยอะนี่ต้องระวังระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยึงกล่าวว่าบุญหมดไปแล้วและบุญใหม่ที่สหบ,บดีเศรษฐีพวกนี้ที่จะทำใหม่ไม่เคยมีเลยพระมหาบพิตร ก็ในวันนี้กบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นกำลังไม่อยู่ในมหาโลลวะนรกสบายมหาโลลวะนรกนี่มีอายุถึงครึ่งกับอายุครึ่งกับและการทรมานในนั้นอเทอาขาสองข้างจุมมมมอองมจ่มอยู่ในดอกโบลเล็กที่มัดไว้จนแน่งขยับไม่ได้มือสองมือจุ่มอยู่ในดอกโบลเล็กแล้วก็หัวจุ่มอยู่ในดอกโบลเล็ก กลัวตัวโค้งอยู่เหล็กนั้นก็คมไฟก็ไหม้ลุกโชนอยู่ตลอดเวลาถ้าหล่นลงมาก็ถูถขอ้อศอกดาบที่รองรับแล้วก็ต้องกลับขึ้นไปใหม่นี่เป็นการทรมานอย่างหนักต้องคิดต้องคิดนะคนที่อยากจะได้ทรัพย์อยากจะได้สินอยากจะกินบ้านอยากจะกินเมืองอระวังระวังให้ดี แาถนาได้โดยจิตที่ประกอบด,อกอด้วยความไม่ดีคือเป็นการทุจริตคิดไม่ชอบมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็นของธรรมดาจะไปโอษจะไปว่าจะไปดา่าจะไปจะไปไปติดหินอันาไครก็ไม่ได้ไาการที่จะทำบุญทำกุศลจะตนทำความชั่วไว้ผลมันแยกกันผลมันไม่ได้รวมกันความดีก็เป็นความดีความชั่วก็เป็นความชั่ว เี่ต่อมาพระรายชาทรงสดับพระดำรัสพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบทูลแล้วโดยกราบทูลองสมเด็จพระบัณฑิตแปลว่าพระพุทธเดียวคานาสัจจัน์นี่เป็นกรรมอันหนักที่มหาเศรษฐีนั้นเมื่อโพคะชื่อว่ามีประมาณเทา่านี้หมายถึงว่าสมบัติที่มีประมาณเท่านี้มีอยู่ไม่ใช่สอยได,ได้ด้วยตนเองเลย เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ทรงประทับอยู่ใกล้ๆเขาไม่ได้ทําบุญกรรมอันใดไม่ว่าจะยกมือไหวก็ไม่มีจะฟังเทศก็ไม่ฟังบายก็ไ,ไม่เคยใส่ไหวก็ไม่เคยเคารพนี่เป็นอันจุดจบของธานมหาเศรษฐีอยู่ตรงนี้พระราชาทรงลำพึงตัแกพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่ายิ่งเช่นนั้นพระมหาบุพพิตร ทื่ว่าบุคคลผู้มีปัญญาสามได้โพคะทั้งหลายมันแล้วย่อมไม่แสวงหาพระนิพพานโอ้ตอนนี้พระพุทธเจ้าว่าจะเรื่องพรนิพพานาหนึ่งตัณหาซึ่เกิดจากเพราะอาศัยพวกคสมบัติทั้งหลายย่อมฆ่าคนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นการนานดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัิฑิตแก้วจึงได้ทรงตัดบาดไปคาถาว่า โคค่าทั้งหลายย่อมค่าคนตามปัญญาแต่ไม่ค่าคนผู้แสวงหาฝั่งโดยปกติคนสามปัญญาย่อมค่าตนเหมือนค่าผู้อื่นเพื่อความทะยานอยากในโคคะเมื่อสมเร็จระผู้มีประภาคเจ้าทรงแสดงวัรรมเทศนาจบบรรดาประชาชนทั้งหลายมีตั้งพระมีทั้งคน ที่นั่งอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระทศพุลในเวลานั้นตานก็บรรลุอริยมรรอริยผลไปตามๆกันมีพระโสดาปฏิผลเป็นต้นไปนั้นมากในบรรดาท่านพุทธบริษัทการที่นำอาวุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินวรปรมาศาสดา์สัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องอปุปตกาศเศรษฐีมากล่าวให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟัง เพื่อเพื่อจะได้ทราบชัดว่าบุญกรรมที่กตกคนทำไว้ย่อม่้ผลต่างกันคนเราในเชื้อชาตินี้ได้ฟังมามากอาตมาเองนะ่ะถูกคนปรารบมามากเมื่อเกิดความยากเกิดความลำบากขึ้นมาในการใดเช <c oughs> ่นมีอาการป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นตน้นหรือความยากไรเข้ามาถึงตนความเดือดร้อนเข้ามาถึง ก็พากันมารำพึงรำพันกล่าวว่านี่ท่านบุญอย่างฉันทำทุกอย่างนะบาจิงก็เคยใส่กระถิ่งก็เคยทอดถ้าป่าก็เคยถวาไสังฆทานก็เคยให้บทวิหารการบริญก็เคยสร้างแล้วการพระฟังระธรรมคําสั่งสอนก็องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ประสงค์แสดงก็เคยได้ก็เคยฟังเป็นอันว่าชาตินี้ฉันสร้างความดีทุกอย่าง แต่ทำไมบุญกุศลไม่ได้ช่วยฉันมีความสุขนี่ฉันมีความทุกข์ทุกอย่างบางคนก็บอกว่าดูที่สามีอยู่ดีๆก็แยกตัวไปซะแล้วไปหาพัญญาใหม่ยางนี่เป็นต้นบางทีก็อก,กรรมที่เป็นกุศลไม่ได้ช่วยฉันเลยเวลานี้ชาวบ้านชาวเมืองเขามาคดเขามาโกงฉันพ้องร้องฉันทรัพย์สินไม่อยู่ก็ต้องู้ความกัน เป็นนั้นว่ามีความลําบากต้องกินทรัพย์ต้องกินความสุขบางท่านก็นดูที่ท่านดูฉันทําบุญเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ร่างกายเต็ไมไปด้วยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจะหาความดีอะไรไม่ได้ไอ้ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็รบกวนอยู่ตลอดเวลานี่เป็นอนวุวาทานางหลายเหล่านี้ท่านมีความเข้าใจว่าเวลานี้ท่านทําความดีแต่ว่าท่านลืมความจริงไปอย่างหนึ่ง ว่าก่อนที่ท่านจะเกิดมานี้แต่ละชาติท่านทําอะไรมาบ้างความจริงผลของความดีของท่านก็ปรากฏแล้วซึ่ความดีที่ปรากฏยังไงการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ในบรรดาท่านพุทธบริษัท์ทั้งหลายอย่างเลวที่สุดก็เป็นบุคคลผู้เคยมีศีลบริสุทธิ์หรือว่าเคยมีกรมร,กรมบรด,ดบริสุทธิ์กรรมบดสิบริสุทธิ์มาแล้วในการก่อนจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ นี่การมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนมนุษย์ทั้งหลายก็เพราะอาศัยความดีที่เคยมีศีลและเคยมีกรรมบุญนี่ทรัพย์สินทั้งหลายที่ท่านยังมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยการบริจาคทานการให้ในการ่อให้ผลยงมาให้ความสุขแก่ต,ตนเป็นคนที่มั่งมีเสียทรัพย์ตามสมควรที่เรียกว่าตามสมควรก็เพราะว่าให้มากก็ได้มากให้น้อยก็มีน้อยให้ทานแก่บุคคลที่บริสุทธิ์ก็มีทรัพย์มาก ให้ทานแกคนที่ไม่บริสุทธิ์ก็มีทรัพย์น้อยที่มีอาการไม่สม่ำเสมอกันเพราะอาศัยบุคคลผู้รับกับบุคคลผู้ให้กับวัตถุผู้ให้ถ้าผู้รับบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ทานหรือแม้ว่าจะน้อยนิดเดียวก็มีนิสงมากเป็นมหาเศรษฐีได้แต่หาว่าท่านมหาเศรษฐีคนนี้กลาบไปแล้วนิสัยตัวท่านเองขณะที่คิดจะให้ใจบริสุทธิ์ แต่ท่านผู้รับคือพระบาเจกพพุทธเจ้าก็เป็นพระบริสุทธิ์วตัตถุทานในคราวนั้นที่ให้ให้กันไปก็เป็นวตัตถุทานบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าทรัพย์ส่วนใหญ่ท่านใหญโกงเข้ามาแต่สิทธิในการบริโภคอาหารย่อมมีอยู่ก็ถือว่าทรัพย์ส่วนนั้นบริสุทธิ์ท่านจึงได้เป็นมหาเศรษฐีได้ทั้งเจ็ดครั้งเป็นเทวดาได้ทั้งเจ็ดครั้งได้กรรมที่ตามสนองที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ฆ่าเด็กน้อยลูกคนชายลูกชายของเจ้าของทราบคือพี่ชายให้ตายต้องสนองท่านให้เป็นผู้ต้องตกมานรกสิ่นกาลนานและอาศัยเจตนาที่ท่านไม่ดีในตอนหลังประนามคิดประนามพระเจเจกพระเจ้า,จาว่ามีคุณค่าไม่เท่ากับธาตุเซรมกรของดีอย่างนี้พระไม่ควรจะกินเพราะกินแล้วก็นอนไม่ควรจะให้ ถ้าอยาให้ท่า,ากนกรรมกรจริงก็ดีกว่าแต่ถ้าว่าทางเสถีคนนี้ก็ไม่ได้แย่งทรัพย์สินทั้งหลายแล้วนั่นคือโาคะที่ให้แล้วกลับมาเป็น,นเพียงเจตนาของท่านชั่วฉะนั้นการเกิดมาในชาติหลังที่เป็นมหาเสถีฐีแต่ชาติจึงไม่สามารถจะใช้ของดีได้ใช้แต่ของเลวเ,เจตนาเศร้าหมองนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท กฎของกรรมตามที่นำมากล่าวนี้เป็นพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระกินสศรีบรมศาสตร์ันดาสมสมสาสุภเจ้าท่านกล่าวให้ฟังท่านจะเชื่อแลอไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่านเวลานี้ก็มองดูเวลาหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอยุติตวัฏเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผุ่นผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี